สวัสดีค่ะ วันนี้ยายโสอีสานออนทัวร์พาเพื่อนๆมาอยู่ที่พระเงินพันไม้เหมือนเดิมนะคะ มาดูอโกนิมากันค่ะว่ามีแบบไหนราคาเท่าไหร่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ หยกกาญจนาสวยๆค่ะ กระถางละหกสิบบาท สวยๆทุกต้นเลย
สวยๆต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ถางละหกสิบบาท ดูนะคะหกสิบบาทสวยมากเลยดูใบใหญ่ยาวยาวพอฝ่ามืออีกนะคะ กระถางใหญ่ต้นสวยค่ะ หกสิบบาท ด้านนี้นะคะ ด้านนี้แปดสิบค่ะ ด้านนี้เป็นเศรษฐีใหม่นะคะ กระถางละแปดสิบกระถางใหญ่มากเลย ดูนะคะ กระถางละแปดสิบบาท เยอะมากเลยนะคะ กระถางใหญ่ด้วย นี่ค่ะ ถ้าเป็นกระถางประมาณ กระถางละแปดสิบบาท ตลาดไม้ส่งที่วัดพระเงินนะคะ ดูค่ะแปดสิบบาทกระถางคือใหญ่มากเลย สวยด้วย แต่กอแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่มีอยู่สามต้น แปดสิบบาท ต้นไม้ที่นี่เยอะมากเลยนะคะ มีหลายพันธุ์หลายแบบจ้า มาดูตรงนี้ อันนี้ก็สวยค่ะ
ด้านนี้เป็นเขียวหมื่นปีนะคะ ลายสวยๆค่ะ เขียวหมื่นปี
ลายเด่นชัดมากเลยนะคะ สวยมากเลย สนใจแบบไหนทักถามร้านค้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรร้านให้ค่ะ ร้านต้นไม้ส่งที่นี่ถูกมากเลยนะคะ เยอะมาก มีทุกแบบค่ะ อีพีด่างขาวก็มีนะคะ ขึ้นหลักเยอะมากเลย สวยๆทั้งนั้น ยอดใหญ่ๆ อีพีด่างขาว ออกด่างสวยค่ะ ใบออกแฉกแล้วนะคะ ต้นไม้ที่นี่เยอะมากเลยนะคะ มาดูกันค่ะ ออโรราสีแดง ใบสวยนะคะ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ แก้วกาญจนา แต่ละต้นสวยๆทางนั้นเลยนะคะ เพชรน้ำหนึ่งก็มีเพชรน้ำหนึ่ง เพชรน้ำหนึ่งสวยๆ ดูเพชรน้ำหนึ่งนะคะ ลายสวยมากเลย ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ เพชรน้ำหนึ่ง ไม้ด่างที่นี่ อโกลนีมาที่นี่เยอะมากเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย แก้วกาญจนา
มีว่านงาช้างด้วยนะคะ แต่ไม่มีราคาติดค่ะ ใครสนใจสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวแปะเบอร์โทรไว้ให้ค่ะ
สวยมากเลยนะคะ ด้านนี้อัญมณีแดงต้นละ เก้าสิบ ต้นละร้อยนะคะ ถ้าสิบต้นขึ้นต้นละเก้าสิบค่ะ อัญมณีแดง ลายสวยมาก เพชรน้ำหนึ่ง กระถางละเก้า กระถางละร้อยสิบกระถางขึ้นก็ กระถางละเก้าสิบเหมือนกันค่ะ สวยมากเลยนะคะ เพชรน้ำหนึ่ง ลายสวยมากเลยค่ะ ใบใหญ่ฝ่าฝ่ามือแล้วนะคะ กระถางละเก้าสิบ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ราคาส่งกระถางละเก้าสิบค่ะ ขายปลีกกระถางละร้อยนะคะ ที่นี่ร้านต้นไม้ส่งนะคะ เยอะมากเลย ราคาแต่ละแบบจะไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวยังไงจะใส่ชื่อเบอร์ที่ร้านนี้ไว้นะคะ สนใจต้นไหนแบบไหนทักมาถามแม่ค้าได้เลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ สวยๆ ทุกต้นทุกกระถางเลยนะคะ